ครับวันนี้พามาชมหมากสีครับหมากผู้หมากเมีย อันนี้เขาเรียกแดงสยาม ตอนนี้ไอ้ไซส์นี้ไซส์ที่ออกจำหน่ายได้แล้ว เริ่มทยอยออก ไซส์นี้ก็สูงอยู่ประมาณ 80 เซน ถึงเมตรเป็นไซส์ถุงใหญ่อันนี้ครับ เดี๋ยวจะพาชม ที่ไม่เป็นระเบียบเรียบเนี่ยเขากระจายออกไว้ พร้อมที่จะออกจำหน่ายแล้วเนี่ยออกทุกวัน มันหมากผู้หมากเมียเนี่ยมันแยกออกมาเป็นหมากสีแล้วก็ มาเป็นสายพันธุ์ของแต่ละ มันเยอะมีทั้ง หางหงหางเหินเพชรพวงทองเพชรน้ำหนึ่ง อะไร หลายชนิดเดี๋ยวจะพาชมอีกทีอันนี้เป็น มันมี อันนี้เพชรชมพู แดงสยาม พนักงานของเรากำลังจะขนของขึ้น ไปตลาดละ ไปส่งลูกค้าเขา โชว์หน่อยโชว์หน่อย ชูหน่อยชูหน่อย สวยงามมาก นี่แหละครับ วิถี ชีวิต ของคนสวนไม้ดอกไม้ประดับแต่นี้ไม้โชว์ใบ พาลุยแล้วนะครับพาลุยแล้ว จะพาไปดูเพชรพวงทอง อันนี้เพชรไหนอันนี้แดงสยาม มาแล้ว นี่ เพชรพวงทองตัวเนี้ย แต่สายพันธุ์ที่ใกล้ๆกันก็อยู่มันก็ชื่ออีกตัวหนึ่ง เพชรเอฟทัศมหานตัวนั้นอีกตัวนึง นี่ ตัวนี้ นี่ช็อกโกแลตนี่สายพันธุ์ของช็อกโกแลตตัวเนี้ย เดี๋ยวยกให้ชมโอ้ยกไม่ไหว <laughs> ช็อกโกแลต ตัวเนี้ย ไม้พวกนี้เขาเอาไปจัดสวนตามพิธีต่างๆในงาน ไม้จะดูแดดได้ลำไรได้ ใบจะให้ความสดชื่นสวยงาม แหล่งผลิตอันนี้แหล่งผลิต ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับแหล่งนี้ อยู่ที่ปราจีนบ้านเราเนี่ยครับ นู่นพนักงานเราเดินยิ้มอยู่นั่น เขาจะดูไซส์เอาไปส่งลูกค้า ครับ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดู ที่แผงเลยตรงนั้นสวยงามมากเหมือนกัน